ป้ายก็ปกติใช่ไหมอุ้ย อุ้ยอะไรอะเริ่มจากตรงนี้เหรอ อุ้ยโอ้โห ก็ไม่มีนะมันตู้รถไฟอุ้ย เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีหลอนนะฮะในคลิปนี้ฮะเราก็จะไปสำรวจทางรถไฟที่เต็มไปด้วยความผิดปกตินะครับผมและจะทำให้คุณได้เห็นสิ่งผิดปกติมากมายนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมอ่าเกมนี้ก็จะเป็นการให้เราอ่าตรวจสิ่งปกตินะแบบว่าให้เราตรวจหาสิ่งผิดปกตินะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะให้ทำยังไงนะให้เราเดินกลับหรือเปล่าไม่น่าใช่นะเห็นมันบอกว่าให้ข้ามไปที่สถานีต่อไปนะมีคนเดินมา เขาจะไปยืนรอข้ามทางรถไฟกับเราเหรอโอ้ยนี่ไงรถไฟมาแล้ว เกมมีรถคันนี้จอดอยู่ตรงนี้นะฮะกับ พ่อหนุ่มคนนี้ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรปะน่าจะให้เราจำก่อน บนรถไฟก็ ปกติดี ด่านแรกน่าจะเป็นให้เราการให้เราแบบว่าจำสิ่งของต่างๆก่อนแน่เลยแล้วไงต่อเราต้องไปทางไหนต่อขึ้นรถปะไม่น่าใช่ อันนี้อ๋อนี่ไงที่มันบอกว่าให้เราเก็บตั๋วก็คือมันจะให้เรามาเก็บตั๋วแล้วก็ไปที่สถานีตรงนู้นปะก็คือให้เราข้ามไปเก็บตั๋วแล้วก็เดินกลับน่าจะอย่างนั้นแน่เลย โอ้แล้วคนที่เขามายืนทำอะไรตรงจักรยานมันใช่จักรยานคุณหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เขาจ้องจะขโมยเหรอคนเนี้ยแปลกแล้วเขาก็ไปยืนจ้องอย่างนั้นน่ะนะตรงนี้ต้องจำด้วยไหมเนี่ยมีถังถังหนึ่งอุ้ยเอาแง่ละนั่นเขาทำอะไรเนี่ยผมอยากรู้ว่าเขาทำอะไรเนี่ยอ๋อทรงมันสวยอืมแล้วก็พยักหน้านะแล้ว what the hell แล้วจักรยานทำไมไม่มีเบาะมึงนั่งยังไงมึงเอาดากเสียบลงไปเลยอะนะอะไรของเขาคือจักรยานก็ไม่มีเบาะด้วยนะคือนั่งแบบจะให้นั่งแล้วเสียบลงไปเลยเหรอหรือแบบต้องยืนยืนปั่นหรือยังไงโอเคแล้วเราต้องไปที่ไหนต่อก็คือเอาบัตรมาต่อที่นี่เหรออุ๊ยทำไมมันเป็นม่านดำๆอะทำไมมันเป็น หมอกดำๆงงอุ๊ยเอ้าอันนี้อะไรอะหากไม่มีสิ่งผิดปกติให้เดินไปที่ช่องวงกลมแล้วก็ถ้าเกิดมันมีสิ่งผิดปกติให้เราไปทางกากบาทนะครับผมเอออ๋ออย่างงี้นี่เองคือถ้าผิดปกติให้เราเดินไปทางกากบาทแต่ถ้าถูกต้องให้เราไปทางวงกลมนะครับ อืมอาจจะแตกต่างจากเกมก่อนหน้านี้ที่เราเล่นก็คือถ้าผิดปกติให้เราเดินกลับแต่ว่าถ้าไม่ผิดปกติให้เราเดินตรงไปอันนี้คือให้เรามาเลือกตรงนี้เหรอด้วยการต้องเดินไปเก็บบัตรใช่ไหม โอเคนี้ปกติดีน่าจะเป็นด่านแรกที่ให้เราจดจำอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะเอาว่ะรอบนี้น่าจะของจริงแล้ว สิบสองครั้งเลยเหรอใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือเราต้องหาถึงคือต้อง สิบสองครั้งอะเราต้องเดินเล่นถึงสิบสองครั้งอะถึงจะแบบว่า ผ่านอุ้ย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  เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้ผิดปกติเลยครับผิดปกติอย่างชัดเจนตกใจหมด ตอนแรกผมนึกว่าลูกเห็บ นี่มันลูกบาสเต็มไปหมด มาจากไหนก่อนไม่มีอะไรแล้วเนาะ รถไฟชีผมว่ามันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่มันจะรถไฟมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย ผมรู้สึกอย่างนั้นนะสวัสดีครับพี่สนใจเอาลูกบาสกลับไปเล่นที่บ้านสักลูกไหมฮะหล่นเต็มพื้นเลย อืมมาเก็บบัตรแล้วก็ไปไปที่ด่านต่อไปเลยดีกว่าก็จำจำอะไรตามทางไปบ้างแบบว่าพวกเสาพวกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ครบหรือเปล่าอาจจะมีตาที่เสาไม่ครบหรือว่าตรงนั้นอาจจะหายไปก็ได้แล้วเราไม่ได้สังเกต อุ้ยอุ้ยโอ้โหเชี่ย <laughs> ตรงนี้ก็มีเหรอเออถามจริง ไม่เอาไม่ทั้งตอนจบอันนี้ผิดปกติก็คือเราต้องไปทางกากบาท ใช่ไหมอ่านี่ไงนี่ไงแล้วก็เป็นสิบเอ็ดละเราได้มาแล้วหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผมไปกันตัวนี่ไงที่มันบอกว่าการหล่นอยู่ตรงไหนประเด็นคือเราเดินไปเจอแล้วดิอุ๊ยจะมาเร็วมากฉากรถไฟมา เอ๊ะเสานี่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ใช่ไหม เสามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้หรอกคนดูโอเคบนตู้มีอะไรไหม รอบนี้ปกติเหรอ อุ้ย อุ้ย แล้วตัวเป็นพิกเซลเหมือนในหนังไอ้นั่นเลยอะอะไรวะหนังจะไม่ได้หนังหนังชื่อพิกเซลใช่ไหมน่าจะเป็นหนังชื่อพิกเซลนะเออแบบว่าที่เป็นแบบว่าตัวละครในเกมหลุดเข้ามาในโลกแห่งความเป็นจริงอะไรเงี้ยอันนี้แบบ เป็นตัวละครพิกเซลแบบแปดบิตป่ะเออแล้วภาษาเรียกจะเรียกแปดบิตไหมแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่งั้นนั่นแหละนะ <laughs> ตัวแปดบิตอยู่อย่างนั้นนะนะเฮ้ยเกมนี้ง่ายเกมนี้ง่ายมันจะไม่มี ของที่ทำให้เราถึงสู่ขิตใช่ไหมแบบกลับไปเริ่มใหม่อะไรเงี้ยอย่านะไม่เอานะแบบนั้นนะ ป้ายก็ปกติใช่ไหมอุ้ย ทุกคนดูนู่น มันมีตุ๊กตาอะ แล้วทำไมแขนมันเป็นอย่างนั้นน่ะมันจะไม่วิ่งมาไล่หวดผมใช่ไหมมันมันดูน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินแล้วอย่าบอกว่ามันจะเดินมาที่ชายคนนั้นน่ะอุ้ย เรียบร้อยเอ้า เฮ้ย เขาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนี่มันจะฆ่าผมปะเนี่ยมันฆ่าชายคนนั้นแล้วมันจะฆ่าผมด้วยเหรอเนี่ยไม่ได้การแล้วเพราะผมต้องจูก่อนว่ะผมจะไปผมจะไม่ลองไปใกล้มันแล้วกันนะโอ้โห แต่มันเดินช้าอยู่แล้วคุณดูเฮ้ยเรียบร้อยเลยเขาเข้าข้างหลังไงมันไม่รู้เขาไม่รู้ไงว่ามันเข้าข้างหลังอุ้ยติดเดี๋ยวขออนุญาตรีบไปดีกว่าเพราะ มันอาจจะคิวผมได้ถ้ามันคิวผมได้มันอาจจะต้องไปเริ่มใหม่ จุกจุกนี่จุกโอ้ เอียงวะ ผมนึกว่าจะเดินไปหลบหลังตู้แล้วหายไปโอเคไม่ยากไม่ยากมันเดินช้าอยู่เรารีบไปดีกว่า โอ้ไม่นะ ชายคนนั้นเขาเรียบร้อยเลยมันเข้าข้างหลังโอเคอันนี้ผิดปกติ ผมรู้สึกได้ว่าเกมนี้มันสามารถที่จะแบบว่าอ่าคิดเราได้คิวเราได้ถ้ามันคิวเราได้น่าจะเป็นเริ่มใหม่นะผมดูทรงแล้วเหมือนไอ้เกมไอ้ที่เราเล่นเมื่อคลิปคลิปก่อนหน้านี้แหละที่แบบว่าแม่พอคิดเราต้องไปเริ่มใหม่โอเครถไฟมาแล้วมันจะปกติทุกมันจะมีปกติบ้างไหมเนี่ยหรือมันจะผิดปกติทุกรอบเลยเนี่ยสามศูนย์ห้านะรถไฟ อันนี้อาจจะต้องจำไว้เพราะบางทีมันอาจจะเปลี่ยนเลขใส่เราก็ได้รอบนี้ปกติใช่ไหมดูแล้วรอบนี้น่าจะปกตินะครับใช่ไหมพ่อหนุ่มทุกอย่างปกติดีใช่ไหมไฟจราจรเดินได้แล้วก็สีแดงอันนี้อาจจะต้องจำไว้หน่อยหรือเปล่าถ้ามันไม่ผิดปกตินะริมหาดก็ดูปกติดีรถตู้ก็ดูปกติดีโอเคไปกันต่อคนนี้เขาก็มายืนดูจักรยานของเขาเหมือนเดิมเลยนะรอบนี้ปกติใช่ไหมถ้าปกติถ้าเราตอบผิดนี่มันจะเป็นเริ่มใหม่นะเนี่ยน่าจะอย่างนั้นนะอืมปกติ เอ๋ยรอบนี้ได้เลือกเลือกแบบปกติสักที What <laughs> ไม่นะ แล้วเมื่อกี้อะไรผิดปกติอ่ะโอ้เราเสียแต้มสามแต้มไปเลยคนดู รอบนี้ของแท้รอบนี้อาจจะปกติก็ได้นะผมไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆเลย อาจจะมีอสูรอยู่บนรถไฟก็ได้นะแล้วก็อาจจะมีอากาศโผล่มาขาย ขายตรงให้เราก็ได้ <laughs> มาเป็นอสูรเถอะ ถ้าอย่างนั้นนี่จะเฟี้ยวมากเลยนะแบบจะว่ายังไงเดีย มันคงเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยแฟนๆยายบะหรือดาบพิฆาตอสูรน่าจะเข้าใจนะเราแบบมีอากาศะออกมากลางวงเวทอะไรอย่างงี้มนอสูรเอ้ยอันนี้ปกติแหละ ปกติใช่ไหมคุณสปาร์ปั๊บ อุ๊ยโอเคทุกอย่างปกติเราได้มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับผม สำรวจเลยสำรวจเลยเอ๊ะไอ้ป้ายนั้นมีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่เห็นจำได้แล้วว่ามีป้ายตรงนั้นด้วยใช่ไหม มันมันมันก็ควรจะมีนะเอาแล้วว่าป้ายนี่ผมไม่ได้จำมาแต่มันก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละปกติสองรอบติดเลยเหรอ What What the hell เมื่อกี้มันผิดปกติเหรอ อุ๊ย อุ๊ยอะไรอะเริ่มจากตรงนี้เหรอ อุ๊ยทะเลสีแดงวู้ What น้ำท่วมอุ๊ยโอ้โหสีแดงอย่างกับเลือดมันจะท่วม โอเคหยุดแล้ว <laughs> ทะเลเลือด ทะเลสีดำไม่ใช่ละ อันนั้นมันเพลง อันนี้ไม่สีแดงเกิดอะไรขึ้นทำไม เป็นทะเลเลือดอย่างนี้ โอเคยังมองเห็นการ์ดอยู่เฮ้ยแล้วมันผิดปกติตั้งแต่ราวแรกเลยเหรอแสดงว่าราวแรกก็มีสิทธิ์ที่แบบที่จะผิดปกติได้ไม่ได้เหมือนเกมอื่นๆที่แบบว่าราวแรกจะไม่นับเสมออะไรเงี้ย โอเคน้ำมาสุดที่ตรงนี้เอ้ยนึกได้อีกเรื่องนึงอีวานเกเลียนน่าจะมีฉากแบบนี้มั้งในอีวานเกเลียนนะนะไม่ได้ดูนานแล้วผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอันนี้ผิดปกติ
Okay.
อุ้ยโอ้โห มาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอคือแบบมึงยืนอย่างนั้นโอ้โหแล้วตัวรอบที่แม่งตัวมันเลอะเลยอ่ะมันจะบอกแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยอันนี้ผิดปกติแล้วล่ะยังไงก็ผิดปกติแล้วล่ะขอละอย่าอย่าไล่กันเลยนะถ้าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ก็จะวิ่งมาไล่กันเลยนะอุ้ยไอเชี่ย แล้วมันวิ่งไล่ผมจริงโอ้โห ซาเกโยซาซาเกโยเฮ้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 ยแล้วผมต้องทำไงอ่ะ โอ้ยนึกว่าจะ หนีไม่รอดซะแล้ว อะไรอะมันขึ้นมาได้ไหมเนี่ย <laughs> มาแบบไททัน ใครเป็นออกแบบดีไซน์วะแล้วมีเคียวด้วยรอบนี้มันไม่เอ้ยแต่มันไม่คิวผู้ชายคนนั้นว่ะ แต่แต่เรามันก็ไม่แน่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Okay.
อ๋อ มันมาเดินวนๆเฉยๆเหรอมั้ง มันเหมือนไม่ได้วิ่งใส่ผมเลย หรือเปล่า อ๋อโอเคมันมาเดินวนๆเฉยๆ <laughs> โคตรน่ากลัว ผมนึกว่ามันจะมาวิ่งใส่เราสิ อุ้ยอุ้ยโอ้ ฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ไม่น่าไปลองเลยถ้าโดนก็คือเริ่มใหม่ด้วยโอ้ย <laughs> ต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยอะไรกันครับเนี่ย อุ้ย เอาแต่เริ่มอีกแล้วย้วยมาเจียคือระบบอะไรเนี่ยระบบแบบใหม่เหรอการคนเดินปีนข้ามใช่ไหมแบบใครมุดไปก็โดนตีเลยใช่ไหมน่ากลัวว่ะ มาเป็นหนวดเลยแบบเหมือนหนวดอะไรสักอย่าง น่าจะออกแบบมาให้แบบว่าใครข้ามไปแบบมุดไปนี่โดนตีเพี้ยๆเลยฮะ แล้วทำไมพ่อหนุ่มคนนี้เขาเดินได้เลย อ๋อ อ๋อ คือต้องมุดไปเลย มุดไปเลยนะ ไม่กางให้ขึ้นให้ด้วยนะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ย้วยย้วย คือเราต้องมุดเอาอะนะ โอเค มุดเอา มุดเอาไม่เปื่อยด้วย อย่ามีอะไรที่แบบเป็น เป็นแบบไอ้พวกหมีที่มาไล่เราได้ไหม เพราะตุยแล้วอะไรแบบนั้นแล้วแบบต้องมาเริ่มใหม่นี่มันแบบเซ็งว่ะ เราไปไม่เคยถึงห้าด่านเลยว่ะ สามด่านเองอะ โอเค สำรวจรอบๆเหมือนเดิม นี่ไงป้ายสีฟ้านั่นก็ยัง มันก็มีแต่แรกอยู่ละ ปกติ ไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย โอ้โห ฮะ ทำไมเป็นสิบ เราผ่านสองด่านแล้วเหรอ ผมลืม แล้วผมลืม โอเค อันนี้ก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ทำไมรู้สึกเหมือนทะเล ทะเลมันสว่างขึ้น ใช่ไหม ทะเลมันสว่างขึ้นใช่ไหม คิดเองหรือเปล่าวะ ผมรู้สึกว่าแมปมันสว่างขึ้นนะ เฮ้ย ไม่มั่นใจว่ะ ทำไมรู้สึกเหมือนทะเลมันสว่างขึ้นวะ อันนี้ผิดปกติหรือเปล่าอ่ะ ชิบหายแล้ว ฮะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นวะ เมนบอลนี่ผมว่าอันนี้ผิดปกติชัวร์อันนี้ผิดปกติ ผมรู้สึก รู้สึกได้ มัน มันใส่มาให้เล็กๆน้อยๆ อุ้ย อุ้ย โอ้ยเชี่ยอะไรนะ โอ้ย ทางแก๊สเป็นไฟมาเลย มันจะไม่ระเบิดใช่ไหม ถ้ามันมีไฟอ่ะ ผมว่าถ้าเราเดินไปโดนมันระเบิดแน่เลยวะ ใช่หรือเปล่า อุ้ย โอ้โห ลองแตะดู ลองสัมผัสดู อุ้ย มีมาอีก โอ้โห เรามีมาเป็นเวฟ โอ้ เราต้อง เราต้องหลบใช่ไหม คือถ้าไม่หลบ ไม่หลบมีสิทธิ์ได้เริ่มใหม่ หมดหรือยัง อย่าโผล่มาตรงนี้นะ โอเค แล้วรอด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 ผิดปกติผิดปกติ ผมก็ว่าอยู่ทำไมแมปมันดูสว่างขึ้น แล้วแม่งเอาถังจุดไฟมากิ้งใส่เราเลย เอามาผ่านแล้ว โอ้ยทะเลทะเลมันก็สว่างอยู่แล้ว <laughs> ทะเลมันก็สว่างอยู่แล้ว ผมนั่นตกใจเอง โอเค เริ่มจำได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ รับรองว่ารอบนี้ไม่มี ซี พี ยู ผ่านตามผมไปได้แน่นอน อุ้ย what นั่นท่านเรนโงคุมาหรือเปล่า ทำไมเป็นไฟไปเลยอ่ะ อุ้ย เชนโคเต้อารมณ์เหมือนประตูมิติ เดินเหยียบไปจะไม่โดนไฟคอกตุยใช่ไหมเนี่ย นึกว่าท่านเรนโงคุมาเองเลย ไม่มาเป็นไฟเลย โอเคอันนี้ผิดปกติแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เด่นซะขนาดนั้นโอ้โหแล้วแล้วมันเป็นทางเป็นไฟไปเลยตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ไปกันตัว มาว่ะตานี้มาจะเล่นเกมนี้จบในราวนี้เลยก็ได้นะโอ้โหเหลือแปดละขี้โม้ชิบหายยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ไม่ถึงหกเลยโอ้แต่มันผมเริ่มจับ ผมเริ่มจำสิ่งรอบๆไปได้หมดแล้วไง อันนี้ปกติแหละ น่าจะปกติแหละ ไม่มีอะไรหรอก นานมากเลยก่อนเขาจะก้มอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ยินดีด้วยที่ประสบความสำเร็จห้าครั้ง ตอนนี้คุณสามารถเข้าสถานีรถไฟได้แล้ว ฮะ หมายความว่ายังไง หุ้ยแล้วผมเห็น <laughs> ไอ้ตุ๊กตาหมีนี่อีกแล้ว มันมาอีกแล้วอะนะ โอ้ย โอเค รอบนี้เราต้องไม่ประมาทนะ เหมือนมันจะเดินเข้าไอ้พวกผ่านไอ้พวกนี้ไม่ได้ เราต้องจับจังหวะที่ดี ใช่ไหมมันเดิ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 นโอเค ไปแหละ เก็บการ์ดแล้ววิ่งเลยข้ามไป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 เออมันน่าจะข้ามมาตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้แดกกูหรอกรอบนี้นะ รอบนี้ก็น่าจะมาครึ่งทางแล้วหรือเปล่าแล้วมีอะไรขึ้นมาอีกเลยเนี่ยคุณสามารถเข้าสถานีรถไฟได้แล้วทางออกใหม่ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งข้างในโปรดมองหามันสำหรับสถานการณ์นี้เท่านั้นโอ้โหรอบนี้เราไม่ต้องวาร์ปแล้วนี่มันให้เราเดินเข้ามาดูเลยเหรอ โอ้เสียบการ์ดโอเค ตอกบัตรตอกบัตรรอบนี้ก็คือให้เราขึ้นรถไฟเลยเหรอ เขาบอกว่ามันไม่มีสิ่งปกติเราไม่ต้องจำอะไรก็ได้มั้งงั้นเราก็น่าจะขึ้นรถไฟเลยได้ได้เลยเลยตรงนั้นเป็นเงาดำๆหมายความว่าไง อุ้ยโอ้ แล้ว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 มันจะเพิ่มขึ้นมาทำไม ไม่เข้าใจ เพื่ออะไรอะ แล้วมันก็บอกว่าไม่มีสิ่งผิดปกติตรงนั้นด้วยนะหรือมันมีวะทุกอย่างปกติดีรอบนี้ อุ้ยปกติจริงด้วย <laughs> ห้าเลี้ยวห้าเลี้ยวห้าเลี้ยวใกล้จบแล้วคือรอบนี้แหละว่าปกติทุกอย่างปกติทุกอย่างแล้วครับน้องๆปกติทุกอย่างเลยครับน้องๆไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับน้องๆโอ้ยวาจาคำสาปไปเนี่ยแบบปกติสองรอบติดอย่างที่ผมบอกเลยปะเนี่ยอ๋อผมไม่ได้สังเกตบนรถไฟหลายรอบแล้ว รอบนี้แหละอาจจะมีผิดปกติบนรถไฟก็ได้นะครับก็ดูก็ไม่มีนะมันตู้รถไฟอุ้ย <laughs> แล้วพี่กลายเป็นเสาไฟเองเลยอะนะ <laughs> คอสเพลเยอร์แหละแบบว่าเดินข้ามบ่อยก็เลยอยากจะ cos เป็นเสาไฟอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> คนบ้าเลยคอสเพลเยอร์เป็นเสาไฟอะรู้สึกเหมือนจะเคยเห็นอยู่นะพวกชอบ cos เป็นแบบพ็อปอย่างๆในโลกจริงอะอันนี้เอาหาใช่ไหม <laughs> ผิดปกติสี่รอบแล้วก็จะชิดเกมนี้ละไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้นะผมแกนเลยปิ๊บแกนปิ๊บแล้วไปเลยไป ผิดปกติไอหมอดำๆนี่แบบว่าอุ้ย สี่แล้วอะยืนมองรอบๆก่อนเผื่อมีใครไปยืนเต้นบนหลังคาเดี๋ยวเรามองไม่ทันเห็นเฮ้ยวันนี้พี่เลิกคอสเพลย์แล้วเหรอครับผมเมื่อวานแต่งจัดเต็มเลยนะครับพี่แปลงร่างเป็นเสาไฟซะเองเลยไฟไม่มีอะไรผิดปกติ โอ้ เอาอีกแล้วเหรอโอ้ยโอ้โหแล้วมากันหลายคนด้วยรอบนี้มากันทั้งครอบครัวเลยไหมครับพี่แล้วพี่ไม่เดินเหรอผมเดินไปได้ไหม อ๋อแล้วพี่บอกอย่างนี้แล้วผมไปยังไงล่ะครับพี่ โอ้โอเคมีทางให้เดินอยู่
Okay.
<laughs> ผมนึกอันนึงอ่ะผมนึกถึงคลิปอันนึงที่แบบว่ามันเป็นคนเต้นแบบว่าใส่ชุดแบบพนักงานออฟฟิศแล้วมายืนเต้นพร้อมกันอ่ะที่แบบเต้นเต้นเต้นพร้อมกันอ่ะที่มันเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นแบบไวรัลนิดนึงถ้าใครเคยเห็นน่าจะน่าจะเข้าใจโคตรเหมือนโอ้โหรอบนี้มากันทั้งออฟฟิศเลยนี่ถ้าแบบว่าแต่งคอสเพลย์ไปด้วยทุกคนนี่หลอนเลยนะ โอเคปิ๊บไปโอเคผิดปกติวิ่งสามตายเท่านั้นเองคนดูเราก็จะพิชิตเกมนี้แล้วว่าตั้งใจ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 ไม่งั้นต้องไปเริ่มใหม่แน่เลยโอเคไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมมันระแวงนะแบบเวลา เวลาใกล้จะใกล้จะจบแล้วอ่ะแล้วแบบมันปกติแล้วมันสึกระแวงไงก็ไม่เราจะพลาดบางอย่างไปเลย ไฟก็ไม่มีอะไรใช่ไหม รอบนี้พี่มาคนเดียวใช่ไหมครับโอเครอบนี้พี่เข้ามาคนเดียวนะไม่ได้แห่กันมาทั้งออฟฟิศเหมือนรอบที่แล้วปกติแหละทะเลก็ปกติดีแล้วไฟปกติดีรถสู้มีอะไรแอบอยู่ตรงนี้มั้ยเอ๊ะสติกเกอร์แมวนี่มีอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เดินไม่ได้เดินมาดูซะด้วยปกติแหละนะปกติเธอพี่ผมขอละโอเครอบนี้น่าจะไม่มีอะไรนะโอ้ยโอ้ยเหลืออีกสองตาเองโอ้ยเกมมันจะยอมให้เราผ่านง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยนี่ปกติเกือบแล้ว เกือบ เกือบไปคลิกกากบาทเป็นสิ่งผิดปกติละ What โอ้โห โหเหมือนกับว่าอ๋อก็คือถ้าเราพลาดมันก็คือแบบว่าจะลดแต้มลงอะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างงี้ป่ะมันก็ไม่ได้ให้เราไปเริ่มใหม่ทั้งหมดอุ้ยแต่เมื่อกี้อะไรผิดปกติอะดูผมไม่เห็นอะไรเลยอะใครเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะผมผมไม่เห็นจริงว่ะผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นป้ายที่มันสะท้อนแต่เราไม่เห็นว่ามันสะท้อนอะไรอย่างงี้ไหมโอ้แล้วเราพลาดอะไรอะเมื่อกี้อะ เริ่มใหม่เลยแต่ก็ยังดีที่มันไปเริ่มมันไม่ไปเริ่มให้เราใหม่ทั้งหมดทั้งสิบสองตาเลยอะโอ้จะจบอยู่แล้วโอ้โหโดนโดนหลอกโดนเหลี่ยมอีกแล้วเกมรถนี่มันก็มีสติกเกอร์อยู่แล้วนะผมว่าอันนี้ก็ ปกตินะไปกันต่อพวกป้ายอันนี้ก็ดูปกติไม่มีอะไรจะบอกนะว่าบนรถไฟนี่ก็มีอ่ะบนรถไฟก็มีหรือเปล่าเนี่ย นี่ปกติ ปกตินะนะขอร้องขอร้องละขอร้องละ อู้ปกติได้มาแล้วหนึ่งเต็มมองรอบๆเราไม่ต้องรีบก็ได้มองรอบๆก่อนมองรอบๆให้ดี อุ้ย โอ้โห รอบนี้มีก็คอสเชมาอีกแล้วเหรอครับพี่ชาย <laughs> รอบนี้มาสี่เสาเลยเท่กว่าเดิมอีกรอบเนี้ยแบบว่า full armor อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ใส่มาแบบ full option รอบเนี้ย รอบที่แล้วมันยังแบบจัดเต็มไม่พอหรือยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าไอ้เชี่ยโจมตีได้ก็ไม่บอกเก็บกันวิ่งอุ้ยแล้วพี่มาไล่ผมทำไม โอ้ยอุ้ยผมแซวพี่ไม่ได้เลยพี่จะโอ้โหแล้วจะเอาเสามาทิ่มกูเฉยเลยไอ้ก็จะเอาเสามาทิ่มเราเฉยเลยดูดิผมใช้เสาใช้เสาในการจู่โจมอุ้ยโอ้โหแล้วมีดังตรงนี้ตัวนึงนี่ อ้าวอ้าวอุ้ย มีสองตัวโอ้โหนี่พี่เอาเพื่อนมาด้วยเหรอเนี่ยวันนี้เขาไม่คลอดคนเดียวอ่ะ <laughs> แล้วมาสะดุเชียชื่อท่าอะไรสี่เสากายสิทธิ์หรืออะไรหรือเปล่าชื่อท่าอะไรเงี้ย โจมตีด้วยแท่งเสา <laughs> ดีนะไม่โดนเมื่อกี้โหเฉียวไปนิดเดียวผิดปกตินะครับผมได้มาอีกหนึ่งแต้มนะอีกหกตาไปไปแบบเร็วๆกันเลยดีกว่า อุ้ยโอ้ what the คืออะไรน้ำท่วมเฉยโอ้เราจะท่วมจะสุดไปเนี่ยเฮ้ย what สงกรานต์หรือยังไงโอโอเคมันมันไม่น่าจะเพิ่มขึ้นเลยนะ
Okay.
ก็ตกใจหมด ผิดปกติอันเนี้ยปกติก็บ้าแล้วที่ญี่ปุ่นเขามีเทศกาลสงกรานต์ด้วยเหรอครับผม นี่เสาไฟพังอย่างนี้นี่เสาไฟมีน้ำรั่วออกมานี้เราต้องเรียกช่างประปาหรือว่าเรียกการไฟฟ้าครับ <laughs> อันนี้ชักไม่แน่ใจเท่าไหร่ดูเราต้องเรียกอะไรถ้าเกิดกรณีที่กับว่าเสาไฟเรามีน้ำรั่วออกมาเราต้องเรียกช่างประปาหรือว่าต้องเรียกการไฟฟ้าครับ <laughs> หรือต้องเรียกผู้รับเหมา <laughs> ใครจะมาซ่อมเลยทีเนี้ย โอเคนี่ผิดปกตินะฮะน้ำท่วมมือก็สงกรานต์โอ้ยด่านที่ห้าแหละครับคนดู เฮ้ย เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันผิดปกติโอ้ยแต่ <laughs> รอบนี้ก็มาให้ซะ จะเด่นจ้ะ อันนี้ก็ผิดปกติแน่นอนเพราะปกติเกมมันไม่มันไม่สว่างขนาดนี้ ปกติเกมมันจะดูเป็นยามเย็นอันนี้แบบโอ้โหมาซะแบบกลางวันจ้ะเที่ยงตรงอะไรเงี้ยแสงจ้ามาเชียอันนี้ผิดปกติเหรอครับพี่ผิดปกติแบบสี่ล้านเปอร์เซ็นต์โอ้อันนั้นอันนั้นแมลงอะไรจิ้งหรีดเหรอจิ้งหรีดตัวบกเอกเลยดูดิเขาดูจะไม่สัวผมใช่ไหมผมเป็นจิ้งหรีดด้วยไอเสียงที่เราได้ยินนี่คือตัวนั้นใช่ไหมโอ้ให้ feel แบบอารมณ์ฤดูร้อนที่ญี่ปุ่น ฤดูร้อนที่ญี่ปุ่นที่จะมีแมงจิ้งหรีดเกาะอยู่บนกำแพงอุ้ย <laughs> ตรงนี้ก็มีตัวอยู่ตัวหนึ่งแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะมีแค่สองตัวใช่ไหมผมว่าไอตัวนั้นไม่น่าปลอดภัยสักเท่าไหร่ดูแล้วไม่น่าปลอดภัยสักเท่าไหร่
Okay.
มันต้องจู่โจมเราแน่เลยคุณดูทำไมผมหิววะหิวแมลงทอดวะ มันจะไม่พุ่งมาจู่โจมเราใช่ไหม โอเคมันเป็นเพราะประกอบฉากเฉย อุ้ย โอ้กูเพิ่งพูดไปอย่านะ ตกใจหมดเหี้ย ตัวนี้ก็ไม่ใช่ไหม <laughs> เพิ่งพูดไปแบบนึกว่าจะบินมาจู่โจมเราแต่อุ้ยโอ้โหตรงนี้ก็มีตัวหนึ่ง เยอะเหลือเกินเห็นแล้วหิวแมงทอดกรอบอ่ะมันก็ไม่น่าตุยตัวเอ้า แล้วพี่มาหมุนอะไรตรงเนี้ย วาย มันจะไม่ มันจะไม่กัดเราตุยใช่ไหม โอเค อันนี้ผิดปกติ เกือบไปแล้วผมว่าถ้าโดนนี่เราเริ่มใหม่แน่เลยนะเออถ้าถ้าเราโดนแล้วนี่เราเริ่มใหม่แล้วนะโอ้ยเราเราเหลือแค่สองตาเท่านั้นนะคนดูเราก็จะพิชิตเกมนี้อย่างแท้จริงแล้วรอบนี้รอบนี้เรามาชัวร์รอบนี้เรามาชัวร์รอบนี้เราผ่านชัวร์ๆเลยรอบนี้ปกติเหรอเฮ้พี่แล้วพี่ปิดอย่างนี้แล้วผมข้ามยังไงอะเอ้าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอันนี้ผิดปกติแล้วเอ้าแล้วมันปิดลงอย่างนี้แล้วเราไปยังไงอะ What เกมนี้นั่งได้ไหมกระโดดได้ไหมไม่ได้ด้วยคุณดู เอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอเกมเมื่อกี้ผมเดินมาช้าไปเหรอพี่พี่ได้โปรดมีสวิตช์กดไหมไม่มีด้วย อย่าบอกนะว่าบังคับบังคับเรา restart เกมอ่ะเว้ยนี่ก็น่าเกลียดเกินพี่อ๋อนี่ไงใช่ไหมตรงนี้ปกติมันเปิดอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> มันมันไม่เปิดดิให้เราเดินอ้อมมาทางนี้แทนนะนะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอหรือเปล่าวะ What the hell โอ้มาให้เรามาอีกทางหนึ่งแทนเกือบแล้วเกือบได้รีเกมแล้วไหมล่ะอุ้ยตาเดียวดิถ้างั้นน่ะเขาดูอีกแค่ตาเดียวเราก็ผ่านแล้วดิถ้างั้นน่ะผิดปกติโอ้โห <laughs> เรานี่ได้ไปทางพิเศษนะครับผมอ้อมอ้อมไปซะไกลเลยอีกแค่ตาเดียวอีกแค่ตาเดียวเท่านั้นมามาดูกันเขาดูว่าเราจะผ่านไปหรือเปล่าตาเนี้ยเราต้องผ่านนะครับรอบสุดท้ายแล้วก็ปกติแบบแต้มฟรีได้ไหมถ้าผิดปกติก็โหแบบขอเด่นๆเลยถ้าจะไม่ผิดปกติก็คือแบบไม่มีอะไรเลยได้ได้โปรดได้โปรดนะได้โปรด
Okay.
อุ๊ย ปกติมันไม่มีโอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิโอ้โหรอบนี้เขาพาเพื่อนมาด้วยแต่เพื่อนเขาอยู่บนรถไฟนะครับก็ดู มากันทั้งฟอร์ฟิตเหมือนเดิมเลยอ่ะเออไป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 เราพิชิตเกมนี้ได้แล้วนะแต่ก็อย่าเพิ่งได้ใจไปผมรู้สึกหวั่นๆแต่ก็ไม่รู้ ไม่ใช่แบบเปิดประตูมาปุ๊บไอ้พวกนั้นมันลุมลุมตีเรานะลุมตีไปเริ่มใหม่ก็ไม่เอานะเกมฮัลโหลก็หามองหน้ามองหน้าบนรถไฟก็ได้เหรอไม่ใช่ไหม โอ้แต่มันยังอยู่บนรถไฟกันหมดเลยอะ ขึ้นไม่ได้ด้วย <laughs> ทำไมทำไมต้องยืนตะแคงข้างอย่างนั้นวะทำไมทำไมต้องตะแคงข้างด้วยโอ้อีกคนนี้ก็หันหน้ามันจะได้ดูไม่ซ้ำจำเจเหรอแล้วเรา what what พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับพี่ พี่ครับพี่หลีกทางให้ผมนิดนึงได้ไหมครับพี่ พี่มันแออัดเหลือเกินโอเคพี่มันแออัดเหลือเกินนึกว่าจะไม่มีทางขึ้นจะแล้ว โอ้ย ผิดปกติอื้อจบสักทีเย้ อุ้ยนะฮะ ก็ไปตอนสว่างอะนะคืออะไรอันนี้มันคืออะไรอะโอ้ยแล้วเราผ่านเกมนี้แล้วว่าคนดู อันนี้บรรยากาศจะไม่ใช่กลางวันนะดูจากทรงแล้วจะเป็นตอนเช้าตรู่นะเฮ้ยเราผ่านแล้วใช่ไหมอันนี้จะจะจะเป็นฉากจบเกมหรือเปล่าซึ่งแบบนี้นี่ผิดปกตินะเราต้องเลือกผิดปกติใช่ไหมเนี่ย
Okay.
ไม่น่าจะเลือกปกติได้นะ หรือว่าอาจจะไม่ต้องเลือกอาจจะเป็นฉากจบเกมเอาว่ะ มันจะมีอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้นให้เราได้รับชมหรือเปล่า มาไปดูกันเลยเดี๋ยวเฮ้ยแต่รอบนี้เกตนะว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่มานะผู้ชายคนนั้นเขาจะมาตอนช่วงช่วงฉากเกมเป็นฉากหัวค่ำไม่ใช่ฉากเช้าตอนเช้าตรู่อย่างงี้เขาไม่มาอืมแปลกแล้วตรงนี้ก็ไม่มีหมอกก็ด้วยโอ้แต่หมอกมาอยู่ตรงนี้แทนหรือเปล่า โอเค ก็คือเราไปทำงานยามเช้าบนรถไฟก็ปกติอยู่ทุกอย่าง อันนี้ก็คือผิดปกติใช่ไหม You can't see this door right now เราไม่สามารถเปิดประตูได้แล้วตอนนี้โอ้ก็คืออันนี้ก็คือปกติแล้วเหรอมันปิดประตูผิดปกติไม่ให้เราไปโอ้เกมเคลียร์โอ้ และเสียงเกมอย่างดังเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ในที่สุดเราก็จบเกมนี้ที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคเป็นยังไงบ้างครับคุณดูสนุกกันหรือเปล่านะฮะถ้าหากสนุกก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กดติดตามรับชมด้วยนะหรือใครมีเกมไหนเสนอก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมและใครชอบฉากไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ